อาจารย์พจน์เล่นสมเด็จหลังก้างปลาไหมครับ
ถ้าหลังก้างปลาส่วนใหญ่เท่าที่ผมศึกษานะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมนะ คือพระบางองค์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนะว่าเขาว่าสร้างมาหลายๆสิบปีเขาไม่ได้สร้างมาแค่แบบ เดือนนี้วันนี้ปีนี้นะหรือว่าเขาสร้างมาทีหนึ่ง30-40 ปีย้อนหลังไปอ่ะ นึกออกไหมด้วยเนื้อหาที่เขาไปผสมมันอาจจะดีก็ได้เขาอาจจะเอาก้างปลาใส่เข้าไปก็ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมันยุติไม่ได้ในเรื่องของค่านิยมนะคือ ในตลาดกลางการยอมรับเขาไม่ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะว่าสัดส่วนของเนื้อบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยได้ถนัดเนื้อผงไงเขาก็ไม่ได้ไปดูว่าเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเปรียบเทียบไปกับหลังก้างปลาแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคือมันไม่ได้จริงๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไง นะครับ นะอยู่ดีๆมันจะเป็นก้างปลาและอยู่ดีๆจะเล่นกันมันไม่ได้นะเพราะว่าด้วยเนื้อหาโครงพิมพ์เนื้อหาของพระเองมันไม่ได้นะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็ต้องนะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับด้วย
ผมมีสมเด็จก้างปลาขายได้ไหมเห็นเซียนตะวันตกบอกขายได้
ก่อนซื้อ ลูก สมเด็จก้างปลา
โหนี้โดน
เซียนตะวันตกอ่ะ
ถามเรื่องนี้กันเยอะมากเลย
สำหรับผมอ่ะผมไม่ได้ซื้อนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าคือเงื่อนไขของการซื้อของเขาผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันแล้วเขารับซื้อมันเป็นเวอร์ชั่นแบบไหน นะบางทีเดี๋ยวไปเจอตามบ้านลูกค้าเยอะๆเดี๋ยวผมจะได้แนะนำไปหา ผมไม่รู้ว่าเขาขายได้กันจริงหรือเปล่านะหรือว่าแบบว่าดูแล้วแบบเอามันน่ะเนาะมันต้องซื้อขายได้จริงด้วยนะครับเนาะจริงๆแล้วผมก็เคยดูนะแวบๆนะแต่ ไอ้สมเด็จหลังคุดอ่ะจริงๆแล้วข้างหน้าเขาเป็นพิมพ์หลวงปู่นาคจริงๆนะครับองค์ใหญ่ๆอ่ะเนาะแต่ว่าข้างหลังเขาประทับตาหลังคุดเนาะจริงๆแล้วผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าราคาไม่ได้สูงแค่นั้นเองเป็นหลวงปู่นาคจริงๆอันนั้นนะเขาไม่ได้เพี้ยนนะแต่หลังที่เป็นก้างปลานั้นผมว่าเดี๋ยวบางทีดูแล้วก็จะงงๆหน่อยนะสำหรับคนที่เขาเริ่มไปศึกษาใหม่ๆอ่ะนะครับเนาะ นะครับ